ดีจังกำลังจะเดินแล้ว ใส่แมสดีๆค่ะ นี่เดี๋ยวเราดูวิวก่อน
ไม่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 ดูไม่ดูไม่ดู
อันนี้เป็น sky walk โอ้ กาญจนบุรี ไปเลยไป ไปเลยไปกับป๊าป๊า นี่อันนี้ข้างล่าง <laughs> เดิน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  เดินค่ะเดินเดินเดิน โอเค อันนี้แม่กับพอใจเดินไปแล้ว พอใจสิ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร
ข้างล่างมันไม่เหมือนที่เรา
หนูเดินธรรมดาอย่าไปมองข้างล่างสิครับ พอใจกลัวนิดหน่อยโอเค ไอ้ที่จังดีจังกลัว อ่ะอันนี้เป็นเมือง กาญจนบุรี